สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 16-30 กันยายน 2568 ดวงชะตาของท่านนั้นยังคงโดดเด่นนะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง ในช่วงนี้ถ้าท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ ไม่พลาดหวังแน่นอนค่ะ และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่นอนด้วยเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงจะเกี่ยวพันกับเรื่องใดมารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาว ลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ทำงานกับชาวต่างชาติ ติดต่อสื่อสาร หรือว่าอาจจะเป็นการซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ช่วงนี้ท่านจะได้รับสิ่งดีๆ มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะกำลังพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ใดๆก็ตามจะประสบความสำเร็จ การทำงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ลื่นไหลมากขึ้น กำลังตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะได้ลงมือทำไม่พลาดแน่นอน เพราะสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ได้ริเริ่มหรือว่าได้เริ่มต้นใหม่ ท่านใดที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่มีโอกาสได้งานทำ โอกาสที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆมีสูงมากนะคะ ชาวสิงห์ขึ้นอยู่กับว่าจะเกี่ยวพันกับ งานประจำงานอดิเรกหรือว่าอาชีพเสริม เพราะช่วงนี้หลากหลายท่าน จะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป บางท่านจะได้ทำงานพิเศษ ควบคู่กับงานประจำท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำท่านจะได้ทำนะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ลงมือทำค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาให้โอกาสเรื่องการงาน บางอย่างไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาแบบไม่คิดไม่ฝัน นะคะ บางท่านถึงขั้นที่ว่าการงานมีการขยับปรับเปลี่ยนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นวิทยาฐานะ งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงค่ะ มีโอกาสได้ริเริ่มหรือว่าเริ่มต้นทำโปรเจกต์หรือว่าโครงการโครงงานใหญ่ๆ ท่านนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจดี เดินทางไปไหนอยู่สถานที่ใดก็มักจะมีมิตร กัลยาณมิตรนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพ มักจะมีคนเมตตา คำพูดคำจาการวางตัวของท่านก็ดูดีน่าเชื่อถือส่งผลให้คนมักจะให้ความไว้วางใจท่าน จะมีคนจับจ้องเข้ามาให้โอกาสท่าน บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย มีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้การพูดคุยการเดินทางการยื่นเอกสารจะประสบความสำเร็จฉะนั้นอยากจะทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ในช่วง 16-30 กันยายนนี้ เป็นช่วงที่โดดเด่นสำหรับท่านมากๆหลายท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำหรือบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจที่จะนำงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพเสริมมีการตัดสินใจที่จะนำงานประจำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพทำเป็นงานพิเศษ ควบคู่กับงานประจำก็ได้ ช่วงนี้การงานดีมากๆนะคะ มันจะมีข่าวสารบางอย่างเข้ามาเกี่ยวกับงานจริงๆนะเนี่ย มีดวงได้รับข่าวดีได้รับข่าวที่ท่านรอคอยค่ะลุยให้เต็มที่ อยากทำอะไรทำเลย นะคะแต่อย่าประมาทค่อยๆทำค่อยๆเริ่มทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังก็พอๆกับการงานนะคะการเงินของท่านนั้นจะพลิกฟื้นและ ลื่นไหลมากขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นท่านใดที่ทำงานประจำมีรายรับเพียงช่องทางเดียว การเงินของท่านท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นท่านมีดวงได้เงินพิเศษหลายท่านจะได้เงินจากหลากหลายช่องทางได้เงินพิเศษจากงานประจำได้เงินพิเศษจากอาชีพเสริมหรือว่าจากงานจ็อบนะคะหรือบางท่านมีคนคอยให้การช่วยเหลือ support หนุนหลังเรื่องเงินเงินทองทองก็มีด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คือ เงินจะเป็นลักษณะมาไวไปไวเมื่อมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายออกไปได้ซื้อสิ่งของที่อยากได้หรือ จะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ซื้ออาจจะมีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนหรือเจอของถูกใจแต่ลดราคาพอดี คืออะไรก็ตามที่ท่านไม่ได้ตั้งใจซื้อนะคะมีทั้งซื้อเพื่อทดแทนของเก่า ที่พังเสียหาย และ ซื้อด้วยความบังเอิญนะคะและเป็นของถูกใจท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านถูกใจ จะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่อยากไปค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเด็กยานพาหนะหรือว่าบริวารคนอายุน้อย จะสูงขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาที่สูงขึ้น ก็เป็นเพราะท่านเต็มใจที่จะจ่ายเต็มใจที่จะซื้อเต็มใจที่จะให้หรือบุตรหลานอาจจะ มีค่าเรียนพิเศษ ซื้ออุปกรณ์การเรียนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่านถือว่าหมุนเงินง่าย หมุนเงินคล่อง แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ไวมาก ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายซื้อขายแลกเปลี่ยน ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เงินเข้ามาดีมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดอยู่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ การเงินถือว่า เป็นช่วงจังหวะที่เงินดีขึ้นแบบชัดเจนเลย และต่อมาท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ค้าขายอยู่ๆลูกค้าก็สั่งออเดอร์ หรือท่านใดที่ติดต่อธุระเรื่องเงินเงินทองทองและเป็นเงินจำนวนที่เยอะสำหรับท่านไม่คิดว่าจะสำเร็จเลิกคิดละเลิกหวังละอยู่ๆก็ประสบความสำเร็จเฉยเลยก็มีนะคะ มันจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองเมื่อใดก็ตามที่ท่านนั้นการเงินเริ่มที่จะมีปัญหาฝืดเคือง เงินเริ่มที่จะ ร่อยหรอ จะมีเหตุการณ์ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้ง หรือไม่ก็ช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือ ท่านเรื่องเงินเงินทองทองทันท่วงทีในวันที่การเงินของท่านมีปัญหา แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับท่านใดที่กำลังจะตัดสินใจอะไรก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงนี้ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจริงๆนะคะ ให้ท่านนั้นขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากคนใกล้ชิด คนที่ท่านไว้ใจก็ได้ เขาจะให้คำแนะนำท่านได้ดี นะคะ ถ้าสิ่งนั้นจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจริงๆนะ โดยภาพรวมนะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ หลายท่านจะได้เงินจากหลากหลายช่องทาง หมุนเงินได้ หมุนเงินคล่อง แต่อย่าประมาทด้านการใช้เงิน โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว และท่านใดที่ทำงานประจำเพียงช่องทางเดียว ช่วงนี้นะคะ ท่านจะต้อง ใช้จ่ายอย่างมีสตินิดนึง เพราะรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการทำบุญของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับเด็ก อาจจะเป็นสถานบริจาคเงินให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กด้อยโอกาสเด็กที่โดนทอดทิ้งหรือว่าเด็กที่ไม่ค่อยจะ คือทำบุญกับเด็กดีนะคะ ช่วงนี้ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ